พระเอกและทีมมาถึงแล้วล่ะฮะหมอซยอนสงสัยว่าทำไมตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยยังไม่มายังสถานที่เกิดเหตุนะครับแต่อัยการโดก็แถไปว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะไม่มานะครับและขอให้นิติเวชเนี่ยจัดการกันเองอย่างเต็มที่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้หมอซยอนเนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าบ้านนี้คือบ้านของหมอจางชอนเมื่อเข้าไปทุกคนต้องตกใจกับสิ่งที่พบภายในบ้านของ Dr.K หรือหมอจางชอนครับทุกๆอย่างดูน่ากลัวไปหมดและมีความลึกลับซับซ้อนอย่างมากนั่นเองครับทีมนิติเวชและอัยการโดเริ่มสำรวจภายในบ้านของหมอจางและเจอเข้ากับมอนิเตอร์อันนึงที่ใช้รักษาคนไข้เตียงภายในโรงพยาบาลนะครับแต่เตียงและอุปกรณ์มันดูสกปรกและช่างดูเก่าซะเหลือเกินส่วนหมอซยอนก็เอะใจแปลกๆขึ้นมาเมื่อเห็นเตียงนั่นเพราะหมอซยอนนั้นเคยพบเตียงลักษณะนี้เหมือนในรูปภาพวาดที่ลูกสาวเนี่ยเคยวาดนะครับกระทั่งเธอก็รู้จนได้ว่านี่คือบ้านของหมอจางชอนเธอจึงถามพระเอกว่าที่คือบ้านของหมอจางชอนใช่หรือไม่พระเอกตอบว่าใช่ครับทีมนิติเวชทุกๆคนเริ่มตกใจกันแล้วล่ะฮะว่ามาบุกบ้านหมอจางกันทำไมอัยการโดและพระเอกพบหลักฐานเพิ่มเติมที่บ่งชี้ว่าหมอจางชอนคือ Dr.K นั่นก็คือสมุดวาดภาพเล่มหนึ่งที่มีการเขียนแลกเปลี่ยนกันระหว่าง Dr.K และหมอจางชอนโดยภายในสมุดบันทึกนั้นก็มีทั้งแผนการคดีถุงน่องแดงคดีงูกัดยองซูนะครับแน่นอนว่าคดีที่ยังไม่ถูกเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนจึงไม่น่าจะมีการวาดภาพแบบในสมุดบันทึกออกมาได้นอกเสียจากคนที่ลงมือเท่านั้นถึงจะสามารถวาดรูปได้หมอซยอนตกใจอย่างมากครับที่รู้ว่า Dr.K คือหมอจางชอนอัยการโดได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ยงไปขอหมายค้นครับและแล้วผู้ช่วยซุงกับหมอซยอนก็รู้จนได้ว่าพวกเขาบุกมาบ้านหมอจางโดยไม่มีหมายค้นนะครับทีมนิติเวชหัวร้อนนิดหน่อยครับแต่ก็ทำยังไงได้ครับสุดท้ายก็ต้องเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุกันอยู่ดีพระเอกเน้นย้ำว่าควรเก็บทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านหลังนี้ให้ละเอียดที่สุดหมอซยอนยังคงตกใจกับสิ่งที่เธอเผชิญอยู่นั่นเพราะเธอไม่อยากจะเชื่อว่าหมอจางที่ใจดีแบบนั้นจะก่อเรื่องราวใหญ่โตต่างๆที่ผ่านมาหมอซยอนบอกพระเอกว่าเธอรู้ดีว่าพระเอกสงสัยหมอจางแต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้นะครับพระเอกได้ถามหมอซยอนว่าจะทำงานในบ้านหมอจางชอนไหวหรือไม่นะครับพระเอกและผู้ช่วยซุงเนี่ยจะจัดการเองนะครับถ้าหมอซยอนไม่ไหวหมอซยอนจึงบอกว่าที่เกิดเหตุนี้ก็สำคัญกับลูกสาวของเธอเช่นกันครับสุดท้ายการลงมือจัดการเก็บหลักฐานภายในที่เกิดเหตุของทีมนิติเวชก็ได้เริ่มขึ้นจนได้พระเอกสั่งเก็บปากกาในที่เกิดเหตุเพื่อดูรอยนิ้วมือของหมอจางนะครับพระเอกและอัยการโดตรวจพบชั้นวางหนังสือซึ่งชั้นวางหนังสือเนี่ยมีทั้งเกี่ยวกับนิติวิทยาศาสตร์การผ่าตัดรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพิษงูและที่สำคัญที่สุดก็คือหนังสือเกี่ยวกับการผ่าตัดเปลี่ยนไขกระดูกนะครับซึ่งเชื่อมโยงกับไอโอมันซังเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกนั่นเองครับหมอซยอนพบรูปภาพรับปริญญาของหมอจางชอนนะครับซึ่งในรูปนั้นก็มีแม่อยู่ด้วยจึงได้เก็บหลักฐานที่ว่านี้ไปส่วนอัยการโดพบเข้ากับรอยเลือดที่ติดอยู่ที่กระจกและนั่นก็คือรอยที่หมอจางสลับร่างกับ Dr.K เมื่อครั้งตอนที่ต่อยกระจกนั่นเองครับเมื่อเปิดดูเสื้อผ้าก็พบเข้ากับเสื้อผ้าผู้หญิงเก่าๆซึ่งหนึ่งในเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้านั้นก็มีเสื้อผ้าของแม่หมอจางชอนที่ใส่ในรูปรับปริญญาด้วยอัยการโดสงสัยว่าหมอจางอยู่กับแม่หรืออย่างไรจึงมีเสื้อผ้าเก่าๆผู้หญิงเยอะๆนะครับ พระเอกบอกว่าไม่มีทางนะครับและบอกว่าหมอจางอยู่ที่นี่เพียงคนเดียวเท่านั้นหมอซยอนยังพบร่องรอยรองเท้าผู้หญิงเก่าๆในตู้ด้วยครับด้านพระเอกได้ตรวจดูที่เก๊ะโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็พบยาจำนวนมากมายซึ่งหนึ่งในยานั้นก็มียารักษาโรคพันธุกรรมผื่นแดงๆเฟเบ้อีกด้วยครับอัยการโดเริ่มคาดการณ์สถานการณ์โดยบอกว่าดูจากที่หมอจางทิ้งทั้งสมุดบันทึกแผนการลงมือคดีต่างๆและทิ้งรองเท้าเอาไว้นั่นหมายความว่าหมอจางเนี่ยจะต้องไหวตัวทันขณะที่ทีมอัยการโดและทีมนิติเวชมาที่บ้านของหมอจางแน่ๆแล้วหมอจางเนี่ยก็ได้หลบหนีไปนะครับอัยการโดจึงสั่งเจ้าหน้าที่ยงเนี่ยตรวจสอบบริเวณรอบๆบ้านทันทีครับเพราะเผื่อหากอาจจะมีเบาะแสของหมอจางชอนบริเวณโดยรอบพระเอกได้สั่งให้นำรองเท้าที่หมอซอยอนเจอและยาต่างๆเนี่ยเก็บไปให้หมดนะครับเพื่อสะกดรอยถิ่นที่อยู่ที่แท้จริงของหมอจางชอนต่อไป อัยการโดได้โทรหานางเอกแล้วแจ้งเรื่องหมอจางคือ Dr.K แล้วล่ะครับนางเอกจึงบอกว่านางเอกก็รู้เช่นกันแต่ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดอัยการโดบอกว่าเขาจะสะกดรอยตาม Dr.K ขอให้นางเอกจัดการคดียาเสียสาวอย่างรอบคอบและเน้นย้ำว่าหากมีอะไรสำคัญหรือเบาะแสหลักฐานคดียาเสียสาวห้ามไว้ใจคนภายในสำนักงานอัยการโซตะวันออกเด็ดขาดเนื่องจากอาจจะมีหนอนบ่อนไส้เนี่ยป่วนอยู่ภายในสำนักงานอัยการโซตะวันออกนั่นเองนางเอกรับทราบตามที่อัยการโดบอกแล้วล่ะครับอัยการโดยังบอกอีกว่าถ้าหากสำคัญจริงๆให้แจ้งเรื่องตรงไปที่สำนักอัยการสูงสุดและขอความช่วยเหลือจากอัยการซงจีซูเพียงเท่านั้นทั้งนี้อัยการโดก่อนวางสายก็ได้บอกนางเอกว่านางเอกเนี่ยเป็นคนเดียวที่อัยการโดไว้ใจในสำนักงานอัยการโซตะวันออกอีกด้วยจากนั้นอัยการโดก็วางสายจากนางเอกไปด้านทนายโอมันซังกับคังจุนซอมพวกมันทั้งคู่ก็ได้เดินออกมาจากสำนักงานอัยการโซตะวันออกจุนซอได้ตีหน้าสื่อต่อหน้าแฟนคลับและสื่อนะครับและเน้นย้ำว่ามันไม่ได้ทำอะไรผิดนางเอกแจ้งทีมแล้วล่ะฮะว่าอัยการโดจีฮันนั้นจะไม่มาเป็นกำลังเสริมในคดียาเสียวสาวนางเอกลุงดงชิกและป้ามีโฮต้องจัดการเรื่องนี้กันเองนางเอกได้ถามลุงดงชิกว่าเบาะแสจากตำรวจเป็นอย่างไรบ้างและเรื่องกล้องวงจรปิดลุงดงชิกแจ้งว่าไม่มีของอะไรพวกนั้นในที่เกิดเหตุเลยนะครับอันเนื่องจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยขับเกิดน้ำรั่วแล้วก็ไฟช็อตเซิร์ฟเวอร์ในห้องเก็บภาพกล้องวงจรปิดจนเสียหายหมดขณะที่ทีมนางเอกกำลังคุยกันเรื่องกล้องนั้นทันใดนั้นอัยการคันแทชอนก็เข้ามาครับพร้อมบอกว่าอัยการคันนั้นจะกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าอัยการโซตะวันออกเหมือนเดิมแล้วล่ะอันเนื่องจากกระแสสังคมกำลังโจมตีสำนักอัยการอยู่สำนักอัยการสูงสุดจึงลดโทษให้กับอัยการคันและให้อัยการคันเนี่ยมาช่วยเหลือคดียาเสียวสาวนั่นเองครับนางเอกกับทีมก็ตะลึงเล็กน้อยครับแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับการกลับมาของอัยการคันกันครับอัยการคันได้ออกไปแล้วล่ะฮะลุงดงชิกจึงบ่นว่าเราต้องเตรียมรับมือกับความจู้จี้ของอัยการคันอีกแล้วล่ะฮะนางเอกบอกว่าลืมเรื่องอัยการคันไปก่อนครับแล้วจากนั้นก็สั่งให้ลุงดงชิกเนี่ยไปตรวจสอบเบื้องต้นกับสถานีตำรวจโดยนางเอกจะให้เริ่มต้นจากการหาพยานที่รู้เห็นในคลับก่อนนั่นเองครับ อัยการคันที่ได้ถูกลดหย่อนโทษแล้วกลับมาประจำตำแหน่งหัวหน้าเขากำลังปลาบปลื้มกับตำแหน่งของเขาอยู่ทันใดนั้นอัยการโนก็เข้ามาหาอัยการคันครับโดยมาแจ้งเรื่องที่อัยการโดจีฮันเนี่ยส่งหมายค้นบ้านหมอจางย้อนหลังมาทางสำนักอัยการโซตะวันออกนั่นเองครับอัยการโนบอกอัยการคันว่ายังไงเราสองคนก็เอาอัยการโดจีฮันไม่อยู่แล้วนะครับเพราะอัยการโดเนี่ยบ้าเลือดสืบขุดคุ้ยอย่างหนักแล้วนั่นเองถ้าหาก Dr.K ถูกจับได้อัยการโนและอัยการคันจะซวยแน่ๆอัยการคันบอกว่าไม่เป็นไรครับเพราะเขานั้นมีแผนสำรองเตรียมไว้และแผนการของอัยการคันนั้นเป็นอย่างไรในเนื้อเรื่องก็ยังไม่เฉลยนะครับณนิติเวชหมอซยอนกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาหลักฐานผู้ช่วยซุงรู้สึกว่าเป็นห่วงหมอซยอนเพราะว่าหมอจางเนี่ยต้องมาเป็นผู้ต้องสงสัยนั่นเองครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าหมอซยอนกับหมอจางเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกุ๊กกิ๊กกันเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองนะครับโดยระหว่างที่หมอซยอนนึกถึงช่วงเวลาดีๆกับหมอจางเธอก็กำลังขูดเศษดินจากรองเท้าแม่หมอจางอยู่ด้วยทันทีที่หมอซอยอนตรวจหมอซอยอนก็พูดกับตัวเองว่าหมอซอยอนนั้นสามารถตามสืบได้ว่าเจ้าดินที่ใต้รองเท้าเนี้ยมาจากที่ไหนหมอซอยอนมาแจ้งเรื่องเจอดินทรายที่ใต้รองเท้าแม่หมอจางชอนให้กับอัยการโดฟังแล้วล่ะครับโดยบอกว่ามันเป็นดินที่เก่ามากอัยการโดนึกออกแล้วล่ะฮะว่าดินที่ใต้รองเท้าจะต้องสามารถสืบสาวไปถึงเรื่องราวอดีตเก่าๆของหมอจางชอนได้อย่างแน่นอนพระเอกถามสรุปว่าแล้วดินเนี้ยมาจากที่ไหนหมอซยอนบอกว่าเป็นขี้ดินทรายจากแถบชายทะเลฝั่งใต้นั่นเองครับแน่นอนว่าเมืองแถบฝั่งทะเลใต้ของเกาหลีก็มีเยอะแยะเลยนะครับแต่อัยการโดบอกว่ามีทางหนึ่งที่สามารถเจาะจงได้ว่าดินใต้รองเท้านี้มาจากเมืองไหนนั่นก็คือต้องไปหาพยานปากเอกบางคนที่พอรู้จักและเคยเรียกใช้ Dr.K นั่นเองครับแล้วเขาเป็นใครนั้นคุณผู้ชมก็ลองนึกดูครับว่าใครเคยใช้ Dr.K ให้ทำงานบ้างเพราะเนื้อเรื่องณตอนนี้ก็ยังไม่เฉลยนะครับมันพยายามให้เราเนี่ยทวนความจำกันด้านทีมนางเอกครับลุงยงชิกแจ้งนางเอกว่ามีการแทรกแซงจากผู้มีอิทธิพลภายในสถานีตำรวจเรื่องคดียาเสียสาวจึงทำให้ยากลำบากในการสืบสวนอย่างมากนั่นหมายถึงว่าตำรวจบางรายรับสินบนจากขับที่เกิดคดีเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองครับส่วนป้ามีโฮก็แจ้งว่าตอนนี้พบพยานภายในที่เกิดเหตุแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครเนี่ยรับสารภาพว่าพบจีเฮในขับเลยสักคนนางเอกจึงคิดว่าพนักงานทั้งหลายเนี่ยได้เงินมากโขจากการติดสินบนของค่ายที่จุนซอสังกัดอยู่นั่นเองครับทันใดนั้นป้ามีโฮก็เปิดคอมดูและเช็คข่าวก็พบว่ามีวิดีโอจีเฮเนี่ยหลุดลงสู่อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเป็นวิดีโอเดียวกับในห้องสอบสวนนั่นแหละฮะที่จีเฮยิ้มหน้าระรื่นและพาจุนซอนเข้าโรงแรมนั่นเองเมื่อทีมนางเอกอ่านคอมเมนต์ดูก็มีแต่คอมเมนต์ที่ว่าน้องจีเฮในเรื่องเสียหายหายนะครับอย่างหนักที่สุดนั่นก็คือบอกว่าจีเฮนั้นหวังจะจับผู้ชายรวยและคนดังทำผัวนะครับนางเอกเห็นวิดีโอได้เพียงชั่วครู่น้องจีเฮก็โทรมาหานางเอกทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันครับจีเฮบอกว่าเธอนั้นไม่ใช่คนประเภทในคอมเมนต์อย่างแน่นอนครับจีเฮเอาแต่โทษตัวเองที่เปิดเผยเรื่องราวถูกมอมยานี้เพราะจีเฮคิดว่าจะมีแต่ผลเสียกับเธอนั่นเองครับนางเอกพยายามเกลี้ยกล่อมให้จีเฮเนี่ยใจเย็นลงครับจีเฮเอาแต่ขอโทษและบอกว่าเธอหวาดกลัวอย่างมากจีเฮผู้น่าสงสารเอาแต่ร้องไห้ครับและเก็บตัวอยู่ภายในห้องน้ำแม้ว่าแม่ของเธอจะมาเคาะเรียกแต่จีเฮสาวน้อยผู้น่าสงสารก็เอาแต่ร้องไห้พร้อมเปิดข่าวในอินเทอร์เน็ตที่เริ่มขุดคุยเรื่องราวของเธอครับ ณนิติเวชหมอเซลลี่กับหมอมากำลังตรวจยาเสียสาวในตัวของจีเฮแน่นอนว่ามันไม่พบอีกแล้วล่ะฮะหมอเซลลี่หัวร้อนอย่างมากครับกับการที่ตรวจยังไงก็ไม่เจอยาเสียสาวนางเอกได้มาหาหมอเซลลี่แล้วก็มีท่าทีเนี่ยเป็นห่วงหมอเซลลี่อย่างมากนะครับที่กำลังจิตตกกับการหายาเสียสาวในตัวของจีเฮไม่เจอหมอเซลลี่แจ้งนางเอกว่าทางนิติเวชไม่เคยตรวจยาเสียสาวเลยสักครั้งและนี่เป็นเคสแรกที่เกิดขึ้นครับซึ่งหมอเซลลี่รู้อยู่แล้วว่าเจ้ายาเสียสาวเนี่ยเมื่อผ่านไปนานๆมันก็จะยิ่งหายากมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่นางเอกและลุงนงชิกกำลังเครียดกับผลที่หมอเซลลี่แจ้งว่าไม่เจอยาเสียสาวพระเอกของเราก็มาด้วยเช่นกันครับแล้วถามว่าปัสสาวะและของเหลวในพักยองซูหมอเซลลี่พบอะไรหรือเปล่าหมอเซลลี่ก็บอกว่าคดีพักยองซูก็หาอะไรที่ผิดแปลกไม่เจอเช่นกันครับและการไม่เจออะไรเลยเนี่ยทำให้หมอเซลลี่เนี่ยยิ่งหัวร้อนมากขึ้นและมากขึ้นครับนางเอกได้รับสายโทรศัพท์จากป้ามีโฮแจ้งว่าให้รีบกลับมาที่สำนักงานอัยการโซตะวันออกเพราะจีเฮกำลังจะมาหาเพื่อที่จะแจ้งเรื่องสำคัญบางอย่างให้แก่นางเอกทราบต่อหน้าครับนางเอกจึงรีบกลับไปที่สำนักอัยการโซตะวันออกแล้วล่ะฮะด้านพระเอกกำลังทบทวนตัวเองอยู่ครับว่าเขานั้นได้พลาดอะไรไปในการชันสูตรพระเอกบอกว่าเขาต้องมองมุมที่แตกต่างให้มากขึ้นเพื่อตรวจหาสิ่งที่ยังไม่เคยเจอจากนั้นพระเอกก็บอกให้ผู้ช่วยซุงเนี่ยไปเตรียมศพยองซูมาตรวจชันสูตรต่อในห้องชันสูตรครับพระเอกได้ทำการเก็บตัวอย่างของเหลวภายในลูกตาและกระดูกสันหลังไปเพิ่มเติมในศพของยองซูนะครับแล้วให้นำของเหลวจากลูกตาเนี่ยไปตรวจหาสารพิษด่วนกันต่อไปนะครับนางเอกมาเจอกับน้องจีเฮแล้วล่ะฮะจีเฮมาบอกนางเอกว่าเธอจะถอนฟ้องจุนซอซะให้ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมบอกว่าเธอนั้นจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วนะครับอันเนื่องจากกระแสสังคมกำลังกดดันจีเฮอย่างหนักรวมถึงชาวบ้านก็มองว่าเธอนั้นเป็นพวกจับผู้ชายรวยนางเอกบอกว่าถ้าถอนฟ้องตอนนี้มีแต่ฝั่งจีเฮเท่านั้นนะครับที่จะมีแต่เสียกับเสียโดยนางเอกพยายามเกลี้ยกล่อมให้จีเฮใจเย็นลงครับที่นางเอกบอกว่าจะช่วยหาหลักฐานจัดการได้แน่นอนนะครับหลังจากจีเฮคุยกับนางเอกเสร็จจีเฮก็ได้รับสายโทรศัพท์จากทนายของไอโอมันซังโดยมันพยายามยื่นข้อเสนอให้จีเฮนั้นยอมถอนฟ้องซะซึ่งเจ้าข้อเสนอนี้ก็คือให้จีเฮไปออกรายการรายการหนึ่งและยอมรับผิดว่าจีเฮนั้นแต่งเรื่องขึ้นทนายโอมันซังถึงจะหยุดฟ้องจีเฮนะครับแล้วจีเฮจะรับข้อตกลงข้อเสนอหรือไม่นั้นเนื้อเรื่องณตอนนี้ก็ยังไม่เฉลยนะครับด้านพระเอกที่ห้องชันสูตรครับได้ผ่าหลอดลมของยองซูออกมาดูและตรวจหาร่องรอยต่อสิ่งที่พบก็คือมีอาการเลือดตกภายในหลอดลมนะครับแล้วก็มีรอยขีดข่วนมากมายภายในหลอดลมพระเอกสั่งให้ผู้ช่วยซุงเนี่ยจดเกี่ยวกับรอยขีดข่วนในหลอดลมลงไปในกระดานสรุปผลนะครับด้านหมอเซลลี่ครับได้เดินมาหาพระเอกที่ห้องชันสูตรและแจ้งเรื่องที่ตรวจไม่เจออะไรภายในของเหลวในลูกตาและกระดูกสันหลังพระเอกถึงกับหงุดหงิดอย่างมากที่ตัวพระเอกนั้นตรวจอะไรไม่เจอผิดแปลกในร่างกายของยองซูเลยพระเอกได้พูดกับศพยองซูพลางพูดกับตัวเองว่าคุณยองซูทำไมพระเอกถึงไม่เจออะไรผิดแปลกเลยล่ะและการพูดคุยกับศพและพูดกับตัวเองนี้จึงทำให้ผู้ช่วยซุงเนี่ยถึงกับตกใจว่าพระเอกทำไมถึงได้พูดคุยกับคนตายเลยล่ะครับด้านวายร้ายของเราอย่าง Dr.K เขากำลังหนีไปเรื่อยในที่ไหนสักแห่งครับและแวะเข้าห้องน้ำระหว่างทางมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาชนเขาจึงทำให้ Dr.K ในร่างกายเนี่ยเกิดอาการคลั่งหัวร้อนขึ้นมาและรัดคอผู้ชายคนนั้นและทรมานอย่างบ้าคลั่งแต่เขาก็ไม่ได้ฆ่านะครับจากนั้น Dr.K ก็เดินออกจากห้องน้ำไป ด้านอัยการโดจีฮันถึงเวลาเฉลยแล้วล่ะครับว่าอัยการโดจีฮันนั้นมาหาใครที่อาจจะพอรู้เรื่องราวของ Dr.K และใช่แล้วล่ะฮะมันก็คือไอ้เซจองนั่นเองทุกๆคนจำคดีแรกของเรื่องที่เกี่ยวกับการหักหลังเจ้าพ่อค้ายายาเสพติดได้ใช่ไหมล่ะครับเซจองก็คือชายที่เรียก Dr.K เนี่ยมาผ่าท้องหายาเสพติดนั่นเองครับทวนความจำกันพอประมาณครับมาต่อกันที่เนื้อเรื่องหลักอัยการโดแนะนำรูปของหมอจางเนี่ยมาให้ไอเซจองดูจากนั้นก็ถามไอเซจองว่ารู้จักกับคนในรูปหรือไม่ไอเซจองทีแรกก็ไม่ปริปากใดๆนะครับกระทั่งอัยการโดนั้นได้ใช้ไม้โหดนั่นก็คือได้หยิบแฟ้มคดียัดข้อหาให้ไอเซจองนั้นติดคุกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับและในที่สุดไอเซจองก็ยอมปริปากแล้วล่ะครับว่ามันรู้จักกับหมอจางชอนอัยการโดบอกว่าหมอจางนั้นฆ่าพักยองซูเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรไอเซจองค้านทันทีว่ามันไม่เชื่อหรอกว่าชอนจะทำแบบนั้น
ไม่ใช่แน่ๆ ชอนไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอก
ซึ่งการเรียกชื่ออย่างเดียวว่าชอนเนี่ยอัยการโดจึงเข้าใจทันทีว่าหมอจางชอนกับไอเซจองนั้นน่าจะสนิทกันและรู้จักกันมาอย่างยาวนานไอเซจองยอมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหมอจางกับมันแล้วล่ะฮะว่ารู้จักกันได้ยังไงและสนิทกันยังไงต่อไปนี้จะเป็นเรื่องเล่าของไอเซจองนะครับเซจองเล่าว่ามันนั้นรู้จักกับหมอจางตั้งแต่ยังเด็กโดยที่หมอจางนั้นทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจแม่เลยสักอย่างแม้จะเรียนได้ที่2ของชั้นแต่แม่หมอจางกลับต้องการให้หมอจางเนี่ยได้ที่1เสมอมาจึงทำให้หมอจางนั้นมักจะถูกทำโทษบ่อยๆและหนีมาหลบซ่อนที่บ้านของไอเซจองข้างๆบ้านนั่นเองครับเซจองนั้นก็คือคนข้างบ้านนั่นแหละฮะเซจองหลังจากเล่าจบมันก็เสริมว่าหมอจางชอนนั้นเป็นเด็กฉลาดมาตั้งแต่เด็กและเป็นเด็กที่น่าสงสารอัยการโดได้ประติดประต่อเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกันและได้ขอที่อยู่เก่าของไอเซจองเพื่อนข้างบ้านของหมอจางชอนสมัยเด็กมาแล้วล่ะฮะซึ่งปรากฏว่าเจ้าที่อยู่นี้นั่นก็คือแถบพยอนกโยทะเลฝั่งใต้นั่นเองโดยมันตรงกับข้อสันนิษฐานของหมอซยอนที่บอกว่าดินมาจากรองเท้าแม่นั้นมาจากทะเลฝั่งใต้นั่นเองครับอัยการคันแทชอนหลังจากได้รับตำแหน่งก็ได้รับการใช้งานจากฝั่งของซองจินกรุ๊ปอย่างทนายของไอโอมันซังทันทีนะครับนั่นเพราะว่าพระเอกของเรายังคงทำการชันสูตรพลิกศพยองซูไม่ยอมหยุดหย่อนนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าหากการที่พระเอกเนี่ยไม่ยอมหยุดชันสูตรพระเอกอาจจะเจออะไรบางอย่างภายในร่างกายของยองซูจนเปลี่ยนผลชันสูตรจากอุบัติเหตุเป็นฆาตกรรมได้นั่นเองครับทนายโอมันซังกังวลใจเรื่องนี้อย่างมากจึงสั่งให้อัยการคันนั้นทำอะไรสักอย่างกับพระเอกที่ทำการชันสูตรพักยองซูอยู่ อัยการคันได้เดินทางไปอย่างนิติเวชครับขณะเดียวกันพระเอกของเราก็กำลังทำการชันสูตรและกำลังนำชิ้นเนื้อของยองซูที่ถูกกัดนั้นมาตรวจดูนะครับแต่ก็ไม่ทันครับอัยการคันก็ได้เข้ามาแล้วล่ะฮะและจากนั้นก็สั่งให้พระเอกหยุดการชันสูตรซะนั่นเพราะอัยการคันอ้างว่าได้ปิดคดีและสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุไปแล้วพระเอกไม่สามารถเปลี่ยนคำตัดสินจากอัยการได้นั่นเองครับในทีแรกพระเอกก็ยังไม่ยอมคืนศพนะครับและบอกว่าจะส่งหนังสือขอโทษไปหาสำนักอัยการโซตะวันออกที่หลังพระเอกชันสูตรต่อแล้วล่ะแต่ขณะที่พระเอกกำลังจะเริ่มอีกครั้งผอ.นิติเวชของเราก็เข้ามาพร้อมสั่งสอนพระเอกว่าปกติแล้วพระเอกไม่รั้นอะไรขนาดนี้นะครับและผอ.นิติเวชก็บอกว่านี่เป็นคำสั่งโดยตรงจากผู้ใหญ่ให้หยุดการชันสูตรนะครับแล้วก็สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุพระเอกหัวร้อนอีกแล้วล่ะครับแล้วก็ตะโกนว่าเขาไม่ยอมให้เอาศพไป ซะที่ไหนได้ครับในที่สุดเขาก็ต้องยอมคืนศพให้แก่อัยการคันไปแต่พระเอกก็อ้างกับผอ.นิติเวชว่าเขานั้นจะต้องทำการเย็บศพของยองซูเข้าตามเดิมให้ศพดูดีเสียก่อนจึงจะสามารถส่งคืนได้สรุปสุดท้ายครับพระเอกก็ต้องเลิกชันสูตรและส่งศพคืนนั่นแหละฮะอัยการคันยิ้มหัวเราะชอบใจอย่างมากครับที่พระเอกต้องส่งศพคืนทีมอัยการคันได้ขนศพออกไปแล้วล่ะพระเอกของเราในห้องชันสูตรกำลังก้มหน้าคิดอะไรบางอย่างอยู่ผู้ช่วยซุงจึงปลอบพระเอกที่ไม่สามารถนำชิ้นเนื้อของยองซูมาตรวจได้พระเอกได้หันไปมองทีมอัยการคันแล้วดูว่าพวกทีมอัยการคันเนี่ยเดินออกไปจากห้องชันสูตรหมดแล้วหรือยังนะครับเมื่อทีมอัยการคันนั้นเดินออกไปแล้วแน่ๆพระเอกจึงสั่งให้ผู้ช่วยซุงเอาไหมเย็บแผลที่อ้างว่าเย็บศพคืนให้ดูดีเนี่ยมาให้พระเอกนะครับผู้ช่วยซุงยังคงงงว่าพระเอกจะให้เอาไหมเย็บแผลกับเข็มในถังขยะมาทำไมนะครับกระทั่งพระเอกก็ขอที่ใส่เนื้อเยื่อนะครับผู้ช่วยซุงและผมตอนที่ดูซีรีส์ในที่สุดก็เข้าใจพระเอกแล้วล่ะครับว่าที่ให้หยิบไหมเย็บแผลกับเข็มมาจากถังขยะนั้นนั่นเพราะพระเอกนั้นได้แอบเก็บเนื้อเยื่อจากแผลถูกงูกัดของยองซูมาแล้วตอนเย็บแผลคืนสภาพให้ดูดีนั่นเองครับถือได้ว่าแผนการหลอกอัยการคันของพระเอกที่ได้คืนศพเนี่ยเนียนใช้ได้เลยละฮะแล้วเนื้อเยื่อชิ้นเล็กๆที่พระเอกของเราเก็บมาเนี่ยจะเจออะไรบ้างนั้นในเนื้อเรื่องจะมีเฉลยเช่นเคยครับผม และนี่คือบทสรุปใน part ถัดมาครับ สุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ